เชี่ย
ที่เหลือเขามี
โอเคครับผม ฟอร์มรูปแบบนี้ไม่รู้ว่าเคยเจอหรือเปล่า นะเคยใช่ไหม
ลองดู
หนึ่งส่วน m อันนี้เขาให้มานะเป็นตัวที่ให้มาจริงๆแล้วเราบอกว่ามันไม่ต้องให้ก็ได้อะเด็กที่เก่งจะรู้เอง
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเด็กไม่เก่งเขาจะให้มาว่าอ๋อมันมีค่าเท่านี้นะ นะครับอย่างเช่นหนึ่งส่วนห้าคูณหกอย่างเงี้ยมันจะแยกได้เป็นหนึ่งส่วนห้า
ไม่เก่ง
อ่ะลบหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหก จงรู้ไว้ซะมันแยกได้ จริงไหมลองเช็คดูเนี่ยทำส่วนเท่ากันหกห้าข้างล่างก็ห้าคูณหกใช่ไหมครับ
เอาดี
ลบกันมาเหลือหนึ่งส่วนใช่ไหม
เฮ้ย
ห้าคูณหก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยได้จริงเหรอ
ได้จริงครับ
ฮะ
หาย
จริงเหรอ
ทำไมมันตกใจคนละเทียนวะไม่พร้อมเพรียงกันเลยอะฮะฮะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ผมเพิ่งดูเลยผมยังงง
ก็ผมยังคุยอยู่เมื่อกี้นะครับฟังอีกรอบนะครับหนึ่งส่วน
ใช่ครับ คิดถึงตอนนี้
n คูณ n บวกหนึ่งแยกได้เป็นหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งเสมอ
จริงเหรอ
และเพิ่มเติมให้ถ้าเป็นหนึ่งส่วน n คูณ n บวกสองล่ะจะแยกได้เป็นหนึ่งส่วนสองของหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกสองเสมอ
เหรอ
ฉะนั้นถ้าเป็นหนึ่งส่วน n บวก r จะเท่ากับหนึ่งส่วน r ของหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งเอ้ยลบหนึ่งส่วน
อืม
n บวก r เสมอแป๊บหนึ่งนะครับอันเนี้ยเป็นฟอร์มซึ่งไม่ต้องจำก็ได้ครูก็ไม่จำแต่เราเข้าใจว่าอ๋อสมมติถ้าเจอหนึ่งส่วนห้า หก ที่เลขติดกันนะอันหนึ่งห้าหนึ่งหกให้เราแยกเลยมีค่าเท่าหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหก ครูเช็คให้ดูจริงหรือเปล่านะครับโดยทำส่วนเท่ากันก็คือหาคอรนอจริงไหม
เฮ้ย จริงครับ
เหมือนคูณเข้าด้วยหกส่วนหกเหมือนคูณเข้าด้วยห้าส่วนห้ากลายเป็นหกลบห้าก็ออกมาเหลือหนึ่งส่วนห้า
เออว่ะ
หกอยู่ดีใช่ไหม
จริง
เท่ากับเป๊ะเลยเห็นไหมครับอ่ะงั้นลองห่างสองดูบ้างถ้าห่างสองเช่นหนึ่งส่วนสาม ห้าห่างสองแล้วใช่ไหมแยกเป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดคูณหนึ่งส่วนสองจริงไหม ในฟอร์มครูบอกว่าเนี่ยถ้ามันห่างกันสองก็เป็นหนึ่งส่วนสองของหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกสองแสดงว่าเนี่ยครูแยกเป็นรูปนี้นะข้างในทำข้างในพอห้า ลบสามข้างล่างคือสามคูณห้า ลบมาเป็นอะไรสองส่วนสามคูณห้าเฮ้ยมันเกินเป็นสองเนอะทำไงให้เหลือแค่หนึ่งอ่ะเพราะฟอร์มเราเป็นแค่หนึ่งใช่ไหมครับก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองด้านหน้าไปคูณก็เลยตัดกันมาเหลือหนึ่งส่วนสามห้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ
เฮ้ย จริง เฮ้ย เดี๋ยวยังงงโอ้ my god
ค่อยๆดูไปลูก
ยังไงครับ
เอาดี
ถ้ามันเว้นห่างเท่าไหร่ก็ตามทีนะหนูก็แยกเป็นหนึ่งส่วนของไอ้ก้อนนั้นลบกัน เช่นหนึ่งส่วนเจ็ดสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นแยกมาเลยคำตอบคือหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด
เอ็มวีเพราะอย่างนี้แหละ
อ๋อ
พัมพัม ไม่รู้ครับ
แต่ตอนเรา
ไม่แต่ว่า
ก็ไม่ใช่ชีทครูเป็นชีทเขาให้มา
ตอนตอนที่ไปสอบรอบเนี้ยยากมาก
เวอร์
แต่โจทย์ลักษณะนี้มีอยู่ในมปลายอยู่แล้วโอเคป่ะพี่มปลายก็ไม่มีสูตรให้อยู่แล้วแหละมันไม่ใช่สูตรเป็นเป็นแบบอย่างนี้อันนี้คือสูตรลัดที่
แล้วเตรียมมันจะมีออกไหม
มีครับเป็นเรื่องปกติครับ
ต้องลองไว้สอบไม่เร็ว
มหิดลเตรียม
ย้อนเวลาไปสอบ
กำเนิดวิทย์พวกนี้คือเรื่องปกติครับ คือเด็กเขารู้เองไม่ต้องให้มานะไม่ต้องมีข้างบนให้มาอย่างนี้นะไม่ต้องให้คำนี้มาเลยเราเห็นลักษณะนี้เราจะรู้เองนะครับว่ามันต้องแยกได้
R
อันนี้
แล้ว R คืออะไรครับ
อันนี้
R คือห่างห่างเท่าไหร่เห็นป่ะครู n n บวก
อ๋อ
r จะห่างสี่ห่างห้าห่างหกห่างสิบก็ได้ โอเคอ่ะเช็คอย่าเพิ่งเชื่อเช็คก็ในเวลาคุณคุณไขว้มาก็กลายเป็นสิบเอ็ดลบเจ็ดส่วนด้วยเจ็ด สิบเอ็ด ลบมาเป็นสี่ป่ะเพราะฉะนั้นทำไงให้หายก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ตัดทอนจริงไหม โอเคป่ะห่างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
โอ้ my gosh โอ้ย
กล้องอะไรมันดีจัง
ของจริง
โคตรเก่ง
ขอบคุณครับ
หัวเอาหัวไปได้ไหม
สุดยอด
ทำไมเด็กกำเนิดไม่เก่ง
นี่เหลือวิ
โค้ชจบกำเนิดวิทย์
อืมสมัยคุยไม่มีกำเนิด
มันไม่มีกำเนิด
กำเนิดวิทย์ยังไม่กำเนิด
กำมันเนิด กำมันเนิด
มีแต่มหิดลอ่ะ
เตรียมอุดม
กำมันเนิด
สมัยก่อนยังมีแค่เตรียมอุดม
เตรียมอุดมหรือมหิดล
ครับไม่โดนก็ยังไม่ดังเท่าเตรียม
แล้วส่วนกุหลาบ
สวนกุหลาบก็
ไม่เอาแล้ว
<coughs> ก็ เรียกว่าเทียบกันแล้วก็ต่ำกว่าต่ำกว่าเตรียม
ก็รัชกาลที่ห้าเลย
แต่ว่าตาละเอียงนะสอบ
ภาษาไทยอ่ะ
แล้วทำไมครูไม่เข้าเตรียม
เยอะแบบ
เออ
ไม่มีบ้านอยู่ใกล้
เปิดเปิดตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
โอเคไหมมีบ้านญาติอยู่ใกล้
โรงเรียนคนรวยเออว่ะ
สวนกุหลาบ
อี
ไม่อยู่ใกล้เตรียมนะครับ
กัน
และต่อให้ถ้าบ้านอยู่ใกล้เตรียมนะป่านนี้
แล้วมาจากไหน
ก็สอบไปติด สมัยก่อนแข่งขันเยอะยากแล้วยังไม่ได้มีพิเศษเยอะมากด้วยโอเค
เอออยู่กี่ปีแล้วอ่ะเป็นร้อยเลย
เฮ้ยเมื่อก่อนครูก็เข้าเตรียมไม่ได้
ไหม ไม่ไม่รู้ไม่เคยสอบมันสอบวันเดียวไงพีเอ็ม
เป็นร้อยปีแล้ว
แต่ต้องเลือกใช่ไหม
มันสอบวันเดียวกันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมีบ้านญาติอยู่ใกล้สวนกุหลาบ
ปีหน้าไงปีหน้าไปสอบนิเทศเอา
ผมเหรอ
ไม่ของ
ฮะ
ผมครูสอบไม่ได้คุณต้องให้ลูกไปสอบนั้น
ครู เฮ้ยไม่
นี่คือความหวังของครูไปแทนครู
ไม่ปีหน้าหมายถึงตอนครูไง
มันเคยตกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
ลูกครูบัว
นู่นนะครับมันจะลงไปอีกตัวแล้ว
เรียนจบจากไหนอะ
จบจาก
ออกฟอร์ด
ออกเหล็ก
ครอบครัว
ฮอกวอตส์เออ Expecto Patronum
ฮอก เปโตปาโตโน
ตัวปากกาบิน ปากกาบิน
ครูเคมบริดจ์ยากไหม
อันนี้คือไม้เท้ากายสิทธิ์ที่
ไม้เท้า
เล็กๆธรรมดา
สรุปเป็นไม้เท้าหรือว่าไม้กายสิทธิ์
นะครับมันมีไม้เท้ากายสิทธิ์ที่แบบรุ่นพิเศษ
ยืดได้
ไม่ต้องใช้อำนาจใช้สนามแรงโน้มถ่วงโลกเข้ามาช่วย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Expecto Patronum
รบกวนรบกวนเปลี่ยนไปทางอื่น
โอ้ย
เดี๋ยวลงใส่คอมไม่ใช่เหรอ
คือถ้าหล่นใส่
รบกวนเปลี่ยน
ไม่หล่นหรอกแหมครูไม่อ่อนขนาดนั้น
คอมก็จบ
เปลี่ยนไป
โอเคมินนี่มันนี่หมดหรือยังคะ
หล่นปุ๊บ
ฮะ
ครูนึกว่าหมดหมดถุงไปนานแล้วนะ
กระจายเลย
ยัง
เหมือน
ยังกรอบอยู่เหรอลูก
อะไร เออครับ ไม่ได้คำตอบ
เป็น
โอเคโอเคโอเคพร้อมต่ออ๋อครูจบจากไหนครูจบจากมอเกษตรบางเขนนะครับ อ่า ปริญญาตรีปริญญาโทจบจาก ออสเตรเลียอันนั้นไม่เรียนวิศวะเรียนไปสาขา marketing โอเคนะคนละด้านกัน
จบแคมบริดจ์
ไอจบแคมบริดจ์ก็ไม่ได้เก่ง เออไอ
แต่บิดบิดคมเยอะ
เอ็มไอ ที อ่ะ
เดี๋ยวนะไอชื่ออะไร
โคตรชิล
โคตรเหนื่อย
โคตรชิลอีกแล้ว
อ่ากลับมาต่อนะครับคือเขามีตัวอย่างมาให้เนี่ยให้ a แทนด้วยหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสอง หนึ่งส่วนหนึ่ง สองบวกหนึ่ง สาม สี่บวกไปเรื่อยถึงหนึ่งส่วน สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง ทีนี้ครูอย่าเพิ่งทำนะครูจะให้เราดูแต่ว่าสมมุติถ้าเราแยกนี้ออกมาเกิดอะไรขึ้น
อื้อหือ
เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองไหมก้อนแรกนะเมื่อกี้สอนเราแยกแล้วนะห่างกันตัวเดียวใช่ไหมครับต่อมาล่ะหนึ่งส่วนสามสี่กลายเป็นหนึ่งส่วน
อ๋อมันเรียง
สามอุ้ยยาวไปเว้ย
สาม
ลบลบหนึ่งส่วนสี่
ลบ หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ลบถึงสองพันยี่สิบสอง
เอ้ย
จริงๆจะบอกมันไม่ถูกปะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรโจทย์มาอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ก่อนหนึ่งส่วน
ห้า
สี่ลบไอ้หนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหกไปเรื่อยๆลบหนึ่งส่วนหกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งส่วน สองพันยี่สิบสอง โอเค
อ๋
ตาย
อ
อ่ะจะบอกว่าอันนี้เขาสั่งมาอย่างนี้ แต่คุณให้ดูอย่างหนึ่งก่อนคุณให้ดูอย่างหนึ่งอันนี้ไม่โอเคโจทย์ข้อนี้ก็อาจจะหาคำตอบแบบมันได้แต่คุณให้ดูแบบหนึ่งที่ส่วนมากเราจะเจอจะให้มาอย่างเงี้ยหนึ่งส่วนหนึ่ง สองบวกหนึ่งส่วนสอง สามบวกหนึ่งส่วนสาม สี่อย่างนี้มากกว่าที่เราเจอบ่อยนะครับจนถึงหนึ่งส่วนสองพันปีนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเคไหมไม่เอาตรงเขาส่วนยี่สิบห้าประมาณนี้ถามว่าตอบคือเท่าไหร่ซึ่งถ้าเราแยกชุดนี้ออกมาเนี่ยหนูเห็นแล้วเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่
ลบหนึ่งส่วน
จะเห็นว่ามันมีคู่กันเลยเห็นไหมครับ ตัวหลังของอันแรกจะเท่ากับตัวหน้าของอันหลังอย่างนี้ใช่ไหม เป็นบวกกับลบก็นี่ออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสองถูกป่ะอันนี้เป็นหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับเนี่ยหนูแยกไปเรื่อยสุดท้ายสุดก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนพันยี่สิบสี่
อ๋อ
ลบหนึ่งส่วนพันยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ลบหนึ่งสองก็จะเหลือแค่แล้วก็ตัด
สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ก็ตัดกันไปถูกป่ะเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่แรกสุดและหลังสุดแค่นี้เองเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบห้า
อ่า หนึ่ง อ้าว
จะเหลือแค่สองก้อน
เฮ้ย สองพันยี่สิบสี่
ซึ่งคำตอบมาก็คือสองพันยี่สิบสี่ส่วนสองพันยี่สิบห้าอันนี้คือทั่วๆไปที่เจอ
ยี่สิบห้า โอ้โห
ไม่เข้าใจ
ก็เหมือนมันแยกสองชุด พี เอ็ม เนี่ย
งี้ข้อนี้ก็ตอบ
แยกมาอ่ะฟังนะหนึ่งส่วน เอ บี บวกหนึ่งส่วน บี ซี เนี่ยมันจะเป็นเลขคู่นี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีตัวซ้ำกันทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับเราแยกมาจะเป็นหนึ่งส่วน A ลบหนึ่งส่วน B กับหนึ่งส่วน B บวกหนึ่งส่วน C ไปเรื่อยหนึ่งส่วน B ลบหนึ่งส่วน C ไปเรื่อยๆโอเคป่ะ พี่เห็นว่าเนี่ยสองก้อนนี้บวกกันอยู่ฉะนั้นไอ้บวกหนึ่งส่วน B กับลบหนึ่งส่วน B เท่ากันป่ะ เท่ากันอันนี้มีหนึ่งส่วน c ต่อไปก็มี c b c d ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็ตัด c c c หมดเลยใช่ไหมครับจะเหลือสุดท้ายคือตัวท้ายสุดอะ ตัวสุดท้ายที่เหลือแค่นั้นเองลบหนึ่งสุดท้าย โอเคเพราะฉะนั้นก็เลยเหลือแค่เนี้ย ทันนะเข้าใจแล้วหน้านี้ แยกไปเรื่อยจนท้ายสุดเนี่ยมันก็ต้องมีก่อนหน้านั้นคืออ่ะสองพันยี่สิบสามคูณสองพันยี่สิบสี่ถ้าคุณแยกมาก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบสามลบหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไอ้สองพันยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่เนี่ยลบกันหมดเห็นไหมครับก็จะสุดท้ายคือลบหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบห้าฉะนั้นสุดท้ายที่คุณเหลืออยู่หน้าสุดหลังสุดแค่สองก้อนเอามาลบกันเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบห้าทำส่วนเท่ากันหาคอนอลบมาสองพันยี่สิบสี่ส่วนสองพันยี่สิบห้าเข้าใจ โอเค ทีนี้ไอ้ข้อนี้ของเราเขาไม่ถามอย่างนั้นมันไม่ใช่ลักษณะเดียวกันนะครับไม่เหมือนกันแต่
ทำได้
ไม่รู้เพราะว่า มันให้ A เล็กคือเมื่อกี้นะเอาอย่างนี้นะอันนี้ไม่โจทย์ครูโจทย์ที่มูมี่ส่งให้ภูมิแล้วภูมิส่งให้ครู A คุณกำหนด A เล็กมาให้ให้ A เล็กเป็นอย่างนี้แต่คำถามมึงมี A ใหญ่ให้มา มันคนละตัวแปรกันหรือเปล่าวะ ซึ่งครูไม่รู้นะว่าคือตัวเดียวกันหรือเปล่าโอเคไหม
น่าจะตัวเดียวกัน
ต้องกำลังสองครับครูมันจะเป็นตัวใหญ่
ฮะ
อ๋อเหรอ
ไหน
กำลังสองก็ตัวใหญ่
เอเล็กกำลังสองจะเป็นตัวใหญ่
ไม่ใช่ครับการที่ตัวเล็กเปลี่ยนตัวใหญ่ได้ต้องเอาไป integrate ครับ ต้องไป integrate
โอ้
integrate f(x) อย่างเงี้ยเราเรียกว่า f ใหญ่ x นะครับเนี่ยต้องเอาไป
หาเรื่องอีกแล้ว
integrate ไม่ใช่ไปกลางสองนะ โชคดีเข้าใจผิดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้คุณต้องหาเสร็จแล้วเอา integrate
โอเค
แฮ่ ไม่ใช่แล้วแหละ
โคตรยากเลยข้อเนี้ย
ไม่น่ายากถ้าโจทย์มันถูกโอเคป่ะครูไม่แน่ใจว่าไอ a ที่ให้มาหมายถึง a ใหญ่หรือเปล่า
ก็ก็น่าจะอีใหญ่นะ
ก็ไม่แน่ไง
ไม่น่าใช่อะมันเป็นแค่
อาจจะ อ่าไม่รู้สมมตินะสมมติลองคิดเป็น a ใหญ่ดูแล้วกันนะ
สิบห้าตัวแปร
เออคงไม่ใช่เอาเป็น integrate นะอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่าลองคิดตามเขาให้ a ใหญ่แทนตัวนี้ทั้งหมด a b ใหญ่แทนตัวนี้อ่ะ b ใหญ่แยกเป็นอะไรเป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้าบวกจุดๆจนถึงหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบสองลบหนึ่งส่วนสองพันยี่สิบสาม
ลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้า บวก สองสองพันยี่สิบสาม
เหมือนจะดูยาก
ไม่ยาก
ไม่รู้
อ้าว
ยังไม่ได้คิด
อ๋อ
ยัง
อ้าว
เดี๋ยวนะถ้าให้ สองพัน a จริงๆแล้วไม่ต้องนี่หว่า
ดึงห้าร้อย
สมมุติถ้าเราจะแก้จริงๆอ่ะอันเดียวก็พอนะ ตอนนี้มันรู้ A รู้ B สมมติถ้าถูกต้องตามดูโจทย์เฉยๆนะ
ไม่รู้
หยุดให้ มินนี่อยู่น้ำแล้ว คือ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 เราหา A หา B อะนะจะเห็นว่าถ้าเราให้ สองพัน A บวก สองพันห้าร้อย B อย่างเงี้ยมันควรจะหาค่าได้แล้วหาค่า C ได้นึกออกป่ะไม่ต้องให้สองสมการเลย ถ้าโจทย์ถูกต้องนะครูบอกว่าให้ให้ A มาให้ B มาคุณแก้สมการเดียวหาค่า C ก็จบเรื่องแล้วจริงป่ะ เออ ฉะนั้นเนี่ย เออให้มาทำไม สองอันแปลว่าโจทย์นี้ไม่น่าจะถูกนะ แล้วข้อนี้ดูเหมือนยากนะแต่จริงๆแล้วถ้าใครสังเกตหน่อยเอา a กับ b มาทำกันเนี่ยมันจะหายไปนะบางส่วนถ้าเนี่ย a บวก b ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับดู a บวก b
อ๋อหนึ่งส่วนสาม
เฮ้ย
มันตัดกันหมดเลยเห็นป่ะ
พอดี
เนี่ยมันเป็นเว้นเว้นไปเรื่อยนี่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 หมดเลยป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้างั้น a บวก b เดียวจะเหลือแค่หนึ่งลบหนึ่งส่วนพันสองพันยี่สิบสามคือตัวเดียวมันแก้ไม่ได้แต่สองอันมันจะแก้ง่ายกว่าเดิม
หนึ่งลบ เฮ้ย อ้าวแล้วทำไมหนึ่งส่วนสองหาย
ก็หนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองคู่เอามาบวกกันสมการที่หนึ่งเราเรียนสมการสองตัวแปรมาหนึ่งบวกสอง
อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมครับได้มาเท่านี้โอเคไหมครับ
โอเค ไม่เห็นลบ
โอเคนะ จะเหลือแค่นี้แต่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าให้มามันเกี่ยวอะไรกันด้วยโจทย์ถูกว่าไม่ทำนะโจทย์ไม่ถูกนะโจทย์มันผิดตั้งแต่ A B แล้วไม่แน่ใจว่าใช่ข้อเดียวหรือเปล่า ฉะนั้นก็วิธีการทำประมาณนี้กันอธิบายฟังว่าทำมาทำได้ นะครับแต่เนื่องจากโจทย์มันให้มาแบบเออเกินเป็นครูไม่ทำแล้วกันนะไม่ได้โจทย์ครูเอง สอนวิธีการคิดให้เรา มีอันนึงอ่ะอยากให้เด็กดูมากเลย แต่มันจะ
หนึ่ง
เข้าใจนะเข้าใจสิเด็กเก่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกไปเรื่อยๆมีค่าเท่ากับ
นี่มัน n n n
N ส่วนสอง
คูณ n บวกหนึ่ง
ผิด
อ้าว
ลบหนึ่งส่วนสิบสอง
ฮะ
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เรื่อยไปเรื่อยๆไม่รู้จบมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบสอง
ฮะ
หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกไปเรื่อยๆมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบสอง
ทำไมเป็นลบอ่ะ
ฮะ
บวกกันแต่ติดลบ
เนี่ยจะรอฮะไม่ตรงกัน
หนึ่ง
งงไหม
งง
บวกกันจำนวนเต็มออกมาเป็นลบได้ไงวะแล้วลบเศษส่วนด้วยซ้ำไป
งงจัด
ทฤษฎีนี้มีคนคิดขึ้นมานะครับชื่อว่ารามานุจันทร์
โอ้โห
นะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดีย
รุ่นน้องผมเองอะ
นะครับ
โอ้โห
แม่งเงียบตั้งนานน่าจะเงียบต่อไป
เขาตื่นแล้วเมื่อกี้เขาเผลอหลับ พิสูจน์ดูอย่างนี้
ตอนกลางคืนเติมเยอะ
โอเค พิสูจน์ดูนะเริ่มต้นครูให้
ซิกมาเขาไม่สอนเลย
a แทนด้วย หนึ่งบวก บวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งมีเท่าไหร่
ศูนย์
แป๊บนึงนะ
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์
บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ
ได้ศูนย์
อ่ะ
ศูนย์หาค่า
ศูนย์
ไปเรื่อย
ได้ศูนย์
โอเค อ่ะครูเอาอันเดิม
อ๋อได้ลบหนึ่ง
ฮะ
หรือเปล่า
ตั้งเหลื่อมกัน
ถามที
อันนี้เองอันหนึ่งนะ
ถามทำไม
ครูเอามาบวกกันสมการสองตัวแปรเราเรียนมานี่ a a ใช่ไหมครูบวกกันได้ตั้งสมการหนึ่งสอง
สองเอ
สอง a ลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งหมดไหม
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเพราะฉะนั้น a d มันแค่เท่ากับ แปลว่าเมื่อกี้ทั้งก้อนนี้หนึ่งบวกลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งเรื่อยๆมีค่าหนึ่งส่วนสอง
ฮะ
อะไรวะ
พูดดื้อเฮ้
เอาแล้วมันติดลบ
อะไรวะ
ก็เนี่ยสมการพิสูจน์มาอย่างนี้
เฮ้ย
ก็ถ้า a คุณแทนด้วยหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งไปเรื่อยใช่ไหมครูตั้งอีกอันหนึ่ง a ขึ้นมาแล้วครูเหลื่อมกันหน่อยนึงพอมาบวกกันปุ๊บเราเรียนสมการสองรูปแบบนี่บอกบวกกันเอาจับหนึ่งบวกสองได้ใช่ป่ะก็นี่ไงหนึ่งบวกสองนี่ไงก็กลายเป็น
เอาแล้วข้างหน้ามันคืออะไรครับ
ก็หนึ่งไง
หน้าที่สอง
ไม่ข้างหน้าของ A อันสมการที่สอง
ก็ไม่มีอะไรครับก็ a ธรรมดาข้างหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครูแค่เหลื่อมให้ตรงให้มันเหลื่อมกัน จับยืนเรียงไม่ตรงกันอะ นึกออกไหม แล้วพอคุณบวกกันมาปุ๊บมันก็ล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็ไม่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ แต่ด้านหน้าเหลือหนึ่งตัวเป็นหนึ่ง
จริงครู เขาคิดมาทำไมให้เรียน
อืม
เพื่อ
ยากขึ้น
จะบอกว่าตอนที่ออกมานะเพอร์เจอร์ไร้สาระบ้าบอ แต่ถูกเอาใช้งานในฟิสิกส์ควอนตัมนะครับ ทุกวันนี้
ว่าทำไมอ่ะ
ไอ้ค่าหนึ่งบวกสองบวกสามไปถึง infinity อ่ะในควอนตัมฟิสิกส์เอาไปใช้กันว่ามีค่าลบหนึ่งส่วนสองนะครับ
ทำไมอ่ะ เขาเกิดปีไหนวะ
ถ้าไม่เข้าใจเลย
หนึ่งเก้าจะจะจำได้ไหมล่ะ <laughs> ครูไม่ได้ประวัตินะขนาดนั้น
เอ๊ะ อย่างเงี้ยสั่งเก็บได้ป่ะ
ที่บ้านมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะ
สั่งเก็บมาทำไมวะ
ชื่อว่าหนังสือรามานุจันทร์เนี่ย
ลูกน้องก็โดน
นะครับ
พูดถึงคนนี้
วางไว้ตั้งหลายปีและยังไม่เคยมีใครหยิบไปอ่านเลย
อยู่ตรงไหน
หน้าตามันเป็นยังไง
ไหน
หน้าห้อง พี เอ็ม เดี๋ยวกลับไปบ้านชี้ดูครับผม
เยอะหน้าห้องพีเต็มไปหมดเลย
ย้อนเวลาไปปฏิวัตินาซี
เออ
มีเป็นชั้น
มีตู้
สาระ
มันอะ
อ่ะ
มีแต่การ์ตูน
และอ่านบ้างไหม
ไม่แค่ปฏิวัติอะแล้ว
อ่าน
น้อย ไม่ถึงเสี้ยว
อะไรนะฮิตเลอร์ทำลายล้างโลกเลย
หนึ่งล็อก
ไม่ถึงล็อกด้วยสกูในล็อกหนึ่ง
ไม่งั้น เราก็จะไม่เห็น
หนึ่งล็อก
มีสามชั้น
คนหญิงฮิตเลอร์
สนุกมันมีทั้งสามชั้นเลย
ถึง
ข้างในมันมีความลึกสามชั้นและมีเหนือชั้นอีก
มี พี่ว่าน้องค้นหาจะเจอครบ
โอเคพอไม่มีอะไรครับกลับมาต่อจริงๆยังพิสูจน์ได้นะไม่เอาละไม่พิสูจน์แล้วคือประมาณนี้เพราะแค่นี้ก็มีฮะเฮ้ออะไรก็ไม่รู้แล้วใช่ไหมครับอ่ะ
อืม
กลับมาข้อใหม่เอาไปได้อีกสักข้อหนึ่งจริงดิ
โอ้ย
ทฤษฎีนี้น่า
ไม่รู้เรื่องเท่ากับ
ข้อนี้เฉลยนี่เฉลยไปแล้ว
ขึ้น
ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ข้อเก้าครับ
เก้าเก้าก่อนนะเป็นนี่ก่อนนะเป็น
อุ้ย
หัวอะไรเต็ม
โอ๊ยปักใจ
ง่ายมากอีกแล้วเหรอมินนี่เรียนไปแล้ว
เอ้ ย
เธอเรียนเยอะไปแล้วมินนี่
เอ้ย
ไม่
มีหมวกเจ็ดใบเทาสี่แดงสองน้ำตาลหนึ่งต้องหยิบหมวกอย่างน้อยกี่ใบจะได้หมวกสีเหมือนกันสองใบ
ลองทำก่อนนะ แป๊บนึงครับผมเหมือนเคยทำอยู่ขอขอ
เอ้ยมัน
ฮะ
ตอบก่อนผมขอตอบ
โกงอ่ะ
สิบ
อะไรวะ
ก่อน
ไอ้สิบสี่
อืม
สิบสี่
ได้เท่าไหร่อะ
สี่
หมวกอย่างน้อยกี่ใบ
อย่างน้อย ยี่สิบสองแบบเหรอ
ถึงจะได้
ยี่สิบแปด
ไม่ก็ลองทำดิ
มีหมวกเจ็ดใบ ดูจากหน้าโพสแล้วข้อนี้โจทย์ผิด
ใช่
ดูเรียกออกได้ไหม
ดูทรงแล้ว
บอกได้ไงวะ
โจทย์ผิดแน่
ไม่อะไรหน้าตาย
แป๊บนึง เทาสี่ เทาอย่าเพิ่งนะครูแป๊บเดียวใกล้เสร็จละ
สี่สี่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด
ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ
หกสิบ
ผมมั่วเลย อะไรเนี่ย
สิบสอง
เอาจริงๆข้อนี้มันง่ายและก็ยากตรงโจทย์ ง่ายคือวิธีการคิดมันง่ายแต่ยากคืออ่านแล้วงงไม่รู้หาไง ไม่เหมือนที่พีเอ็มเรียนก่อนได้เป็นที่โรงเรียนด้วยนั่นคือ
ได้ห้าใบครับเอ้ยได้ห้าวิธี
อ่า ไม่ใช่ไม่ถามวิธีนะเขาถามว่าหยิบอย่างน้อยกี่ใบเขาไม่ถามหาจำนวนวิธี
ฮะ
ห้าสอง
อย่างน้อยสองใบ
อ่าไม่แน่อย่างน้อยสองใบอาจหยิบได้เป็นน้ำตาลกับแดงก็ได้ หรือเทาน้ำตาลก็ได้จริงป่ะ
อย่างน้อยกี่ใบ
ก็อย่างน้อย
โอ้จะจะไปรู้
ก็อย่างน้อยแต่ไงไม่ถูกไง
โจทย์มันแปลกๆโว้
ตอบเจ็ดอ่ะ
มันต้องกี่อย่างน้อยกี่วิธีรู้ไหม
ไม่ต้องเจ็ด ไม่ต้องเจ็ดด้วยเจ็ดมากเกินไป ข้อนี้คำตอบคือสามใบ
สาม
ทำไมอ่ะ
สามใบก็ไม่ได้ต้องสี่ใบ
ใส่เบา
ก็ไม่ถูก
ใส่เบา
สี่จะได้ไง
สี่ไม่ได้อีกห้าใบ
เอ้ยตอนนี้นะ
มันตอบยี่สิบสองแบบแต่มันถาม
สี่
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อย่างน้อยกี่ใบ
สี่ก็ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยว
สี่ทำไมไม่ได้
ถ้าสมมุติว่าหยิบ
สี่ได้
สี่ใบสี่
อ๋อ
ใส่เบา
ใบ ข้อนี้ถ้าสมมติว่าเขาสอบเป็นอย่างนี้จริงๆเขาต้องการเช็คที่
ใช่สี่ใบ
ผมอยากขำ
สี่ใบ
ทำอะไรกัน
มินนี่ซินโดรม อาการนี้เผยแพร่ทาง
ทาง
เก้าอี้ตำแหน่งที่นั่งมันจะแพร่จากนี่ไปนั่น แล้วก็โดดข้ามไปต่อ
นี่โด
สี่ใบ
ตอนนี้อาการย้อนกลับมาแล้ว
สี่เท่าสี่
อ๋อทีแรกนึกว่าเจ็ดมันมีเจ็ดสี่อันไง
มันมีเจ็ดใบคุณหยิบยังไงให้ได้อย่างน้อยสีเหมือนกันอ่ะ คือต้องหยิบสี่ใบอย่างน้อย
อ๋อ
จะบอกว่าถ้าโชคดีมากจัดหยิบสองใบแล้วเหมือนกันเป๊ะก็โอเคไปแต่นั้นไม่เสมอไปใช่ไหมเช่นคุณโชคดีหยิบเทาสองใบเลยก็ได้หรือแดงสองใบก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยกรณีที่โชคร้ายที่สุดเลยคุณหยิบได้น้ำตาลขึ้นมาหนึ่งแล้ว
ก็ต้องได้สี่
แดงมาอีกหนึ่งแล้วจริงไหมน้ำตาลหนึ่ง
เทาหนึ่ง
แดงหนึ่ง
แดงหนึ่ง
อย่างน้อยอีกใบหนึ่งอะถ้าโชคร้ายนะโชคร้ายคือสิบสามครั้งไม่ถูก
อีกสองก็เป็น
เทา
เลย
เทา
เทาอีกใบหนึ่งจริงไหมแต่ครั้งที่สี่อะยังไงก็ต้องถูก
ก็ต้องเทาหมด
นึกออกป่ะไม่แดงก็ต้องเทาแล้วนะครับมันมีเหลือไม่แดงก็ต้องเทาถูกไหมครับครั้งที่สี่เนี่ยคุณหยิบมาไงก็เหลือแค่สองสีนี้ต่อให้หยิบได้แดงก็ถือว่าครบคู่หยิบได้เทาก็ถือว่าครบคู่อยู่ดีจริงไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ใช้สมการอะไรคิดนะไม่ต้องตั้ง property เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ทั้งสิ้น
เออ
โอเคป่ะเออ
จะบอกนะไม่ตั้งอ่ะโคตรมั่ว
ถ้าโจทย์ตามนี้จริงๆนะถ้าโจทย์สมัยนี้ความตอบคือสี่ใบ
ใช่
โอเคนะ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ
เอ้าอีกข้อ
ส่วนบอก
บอสครับ
เดี๋ยวมีแบบโมมี่
โจทย์
หมดเวลาแล้วค่ะ